สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เราก็มาอยู่กับตัวแม็กไร้สายหรือว่าเครื่องยิงตะปูไร้สายของ MAKITA ซึ่งวันนี้ก็รีวิวให้ชมทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นแม็กเดี่ยวเนาะจะเป็นรุ่น เอฟ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี นะครับกับแม็กคู่ที่เป็นรุ่น เอส ที ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี กับตัว เอส ที ศูนย์ ศูนย์ สอง จี นั่นเองก็จะเป็นแม็กคู่สองรุ่นกับแม็กเดี่ยวหนึ่งรุ่น โดยทั้งสามรุ่นนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ จี ที นะหรือว่าขนาด สี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับจากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะก็จะสังเกตได้ว่าเป็นก้อนแบตก้อนใหญ่มากแล้วนะถ้าเทียบกับก้อน สิบแปด โวลต์ที่เราคุ้นเคยกันซึ่งตัวที่ผมมาใส่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดที่ ห้า แอมป์ก็มีขนาดที่ก้อนใหญ่กว่า สองจุดห้า แอมป์ขึ้นมาอยู่นิดหนึ่งซึ่งโดยก้อนแบตหนึ่งก้อนตรงนี้ครับที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นขนาด ห้า แอมป์นะสามารถยิงลูกแม็กได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งกันเลยทีเดียวโดยรวมนะครับรูปร่างหน้าตาของภายนอกเขาทำได้ขนาดกระทัดรัดปกติถ้าเราดูเครื่องยิงตะปูไร้สายของแบรนด์อื่นมันจะรู้สึกว่าช่วงตัว body ห้องมอเตอร์ตรงเนี้ยมันจะมีขนาดที่ใหญ่แต่ว่า MAKITA เขาทำได้ออกมามีขนาดที่เล็กแล้วก็กระทัดรัดได้ดีมากๆเลยและสิ่งที่น่าจะตามมาด้วยที่มันเป็นแบต สี่สิบ โวลต์เนาะก็คือในเรื่องของน้ำหนักนั่นเองตัวน้ำหนักเองนะครับอยู่ที่ สองถึงสาม กิโลนะครับก็ขึ้นอยู่ปริมาณแอมป์ที่เราใช้อีกทีนะอย่างตัวนี้ผมใช้ขนาด ห้า แอมป์ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสามกิโลได้นะครับเครื่องมือไร้สายที่เป็นเครื่องยิงตะปูตัวนี้มันจะอยู่ประมาณนี้แหละถามว่าหนักมากไหมก็หนักนะถ้าเทียบกับเครื่องมือลมที่เราใช้กันนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับเครื่องมือไร้สายที่เป็นเครื่องมือตะปูเหมือนกันเนี่ยก็พอๆกันนะครับไม่ได้หนักมากอะไรก็ถือว่า อ่าน่าจะเบาด้วยซ้ำนะ ในส่วนของด้ามจับเองนะครับด้วยที่มันเป็นแบรนด์ MAKITA แบรนด์คนเอเชียเนาะเอกลักษณ์ของเขาก็คือมันจะได้ในเรื่องของจับแล้วก็ถนัดมือนะครับด้ามมันจะไม่ใหญ่มากก็คืออย่างตัวเนี้ยมันรู้สึกว่าค่อนข้างจะเล็กแล้วก็เรียวมากนะครับซึ่งก็มีในเรื่องของตัวยางซับแรงกระแทกก็เหมือนเหมือนทั่วไปของเครื่องมือ MAKITA โดยตัวแบรนด์ MAKITA จะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะก็คือจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของความนิ่มความนุ่มที่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับซึ่งโดยปกติถ้าเราเคยใช้พวกแม็กยิงไร้สายต่างๆครับเวลายิงมันจะเกิดการสะท้อนกลับที่ค่อนข้างที่จะแรงเนาะเพราะว่าเป็นระบบยิงด้วยสปริงครับเวลาเรายิงกับไม้กับอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกได้ถึงแรงสะท้อนสู่มือเราค่อนข้างจะแรงมากนะครับแต่ว่า MAKITA เขาด้วยขบวนการผลิตต่างๆนะครับเขาก็คิดมาแล้วนะก็จะมีในเรื่องของช่วยลดแรงสะท้อนในส่วนนั้นไปด้วยนะครับซึ่งผมได้ลองใช้แล้วเอ้ยนิ่มกว่าที่เราเคยใช้กันมาก่อนค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรอย่างตัวเนี้ยที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะที่ใส่แบตอยู่นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือมันจะเป็นแม็กขาเดี่ยวก็คือเป็นลูกแม็กแบบนี้แหละที่เราใช้กันนะครับก็คือตัวนี้จะเป็น เอฟ สามสิบ เนาะก็เป็นลูกแม็กลมที่เราใช้กันเลยซึ่งตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับลูกแม็กตั้งแต่ขนาด สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า และก็ สี่สิบ มิลนั่นเองนะครับในเรื่องของการ ใส่ลูกแม็กเข้าไป การใส่ของเขาก็ถ้าเราดูจากตัว magazine ทางด้านหน้าตรงนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะให้มาเป็นฝาใสแบบนี้เนาะ เออ มันก็เจ๋งดี ซึ่งข้อดีมากๆก็คือเราจะสามารถมองเห็นตัวลูกแม็กด้านในได้นั่นเอง ก่อนที่เราจะใช้งานพวกเครื่องมือยิงตะปูอย่างเงี้ย หรือว่าแม็กลมเรา เราต้องเปิดดูไส้ก่อนเนาะว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งาน แต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถดูได้เลยก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ บางทีเราแบบไม่ได้ดูอย่างเงี้ย เอาไปใช้งานแป๊บเดียวลูกหมดต้องกลับมาเติมอีกอะไรเงี้ย ก็เสียเวลาเนาะ แต่ตัวเนี้ยก็ดีนะครับ ให้มาเราสามารถมองได้เลย ตัว MAKITA เองนะครับ เขาก็จะมีในเรื่องของตัวระบบตรวจจับลูกอยู่แล้วนะครับ เวลาถ้าเกิดว่าไม่มีไส้แม็กหรือว่าลูกมันหมดอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถยิงออกได้อยู่แล้วนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ยผมไม่ได้ใส่ตัว ไส้แม็กลงไปนะ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีเลย ถ้าเกิดว่ายิง มันจะไม่ออกนะครับ นี่คือในเรื่องของ การตรวจจับลูกนะครับ นอกจากที่เราสามารถดูได้จากตัวแผ่นใสตรงนี้แล้วเนาะ ตัวเครื่องเองก็มีระบบตรวจจับมาให้ด้วย ก็ถือว่าเจ๋งมากนะฮะ เวลาถ้าเกิดใช้พวกเครื่องมือลมอย่างเงี้ย เราไม่รู้เนาะยิงไปปั้งๆอย่างเงี้ยฮะ ก็คือมันจะมีรอยรูเนาะ บางทีมันดูไม่ออกนะครับว่าตัวลูกมันหมดยัง ซึ่งอันนั้นก็เป็นปัญหาเหมือนกัน เวลายิงไปก็รอยเยอะอีกอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็คือช่วยได้ดีมากๆเลยในจุดนั้น ซึ่งก็มีเหมือนกันทั้งหมดสามรุ่นด้วยกัน ทั้งสามตัวเนี้ยเทคโนโลยีรวมๆเหมือนกันหมดเลย ทีนี้การใส่ลูกตะปูเข้าไปนะ ปึ๊บ ก็เปิดออกมา ซึ่งด้านใต้ของเขาจะเป็นตัวสลักล็อกตรงนี้ ง่ายๆครับ เหมือนทั่วไปเลย บีบแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็สามารถใส่โหลดตัว แบบนี้เข้าไปได้เลย แค่นี้เอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะยิง ก็สามารถยิง เห็นไหม จากเมื่อกี้ถ้ามันไม่มีลูก มันจะไม่สามารถยิงได้แบบนี้ แค่นี้เองนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตัวเนี้ย MAKITA เขาจะมีในเรื่องของตัวซับแรงมาเนาะ ก็คือการมันกระโดดนะครับ แต่มันก็ยังกระโดดอยู่นะ ก็คืออันนี้ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ ซึ่งปกติถ้าใครเคยใช้พวกแม็กไฟฟ้ามันจะดีดแรงกว่านี้นะ ในเรื่องของตัว safety การใช้งานการยิงเองนะครับ ก็มีมาให้เช่นกันอย่างตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมกดยิงอย่างเงี้ยไม่ออกนะ อันนี้คือ safety ตัวแรกเนาะที่เราจะเห็นกันเลยนะครับ ส่วนแม็กลมถ้าเป็นรุ่น F ใหญ่ๆก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ ก็คือกดสวิตช์จะไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันมี safety ตรงนี้อยู่เนาะ เห็นไหม ก็คือเราต้องกดลงไปก่อนมันถึงจะสามารถยิงออกได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว safety นะ และก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือด้านนี้เลยอ่าถ้าสังเกตนะครับ ตรงสวิตช์ตรงนี้เขาก็จะมีในเรื่องของตัว ปิดสวิตช์มาให้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานก็ปิดไว้นะครับ ก็จะไม่สามารถยิงออกได้นั่นเอง ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะ เห็นไหม ยิงไม่ออกแบบนี้เลย ทีนี้ทางด้านหน้าเองนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี มาให้หนึ่งดวงแบบนี้นะ ก็ให้ความสว่างได้ค่อนข้างใช้งานได้เลยกันนะครับ มี delay อยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ การตั้งความลึกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ว่าเราอยากได้หัวตัวลูกแม็กนะครับ จมนะครับ ลึกมากน้อยแค่ไหนก็สามารถหมุนปรับได้เลยนี้ก็จะใช้ปรับแบบ trigger เป็นแบบหมุนเนาะ ก็คือหมุนปรับได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีในเรื่องของตัว รายละเอียดเล็กๆนะครับ ที่ปั๊มมาให้บอกอยู่ว่าถ้าจมหมุนไปทางไหน หรือว่าถ้าอยากให้มันไม่จมนะครับหมุนไปทางไหนก็หมุนตามลูกศรได้เลย ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับในจุดนี้นะ ทีนี้แน่นอนว่าการใช้งานที่เราจะเจอกันก็คือในพวกแม็กลมต่างๆนะครับ ก็คือลูกติดขัดนั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถ แกะออกมาได้ใช้เป็นประแจหกเหลี่ยมนะ ซึ่ง MAKITA เขาก็จะให้มาติดกับตัวแม็กลมเลยก็คืออยู่ในส่วนของตรงนี้ ก็คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าเราต้องการให้ดึงออกก็เอามาขันได้เลยนะครับ ก็คลายแค่สกรูสองตัวด้านบนตรงนี้ เห็นไหม ก็หมุนไปเลยครับ ตึ๊บ สกรูสั้นๆนะ หมุนแป๊บเดียวก็ ก็ถือว่าดีอะ นี่แค่นี้เอง ตรงนี้เราก็สามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลย เห็นไหมฮะ คลายแค่สกรูสองตัวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็สามารถดูได้แล้วว่าตัวไส้แม็กเราติดค้างอะไรหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่าดีมาก อันนี้ผมไม่ได้เอาตัวลูกแม็กออกเนาะ แนะนำว่าให้ถอดก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ผมลืม โอเค อันนี้เราถอดออกไปละ ประมาณนี้ ก็สามารถซ่อมบำรุงได้นะครับ เอาออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวแม็กคู่กันบ้างนะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะหยิบใช้เป็นตัวตัว เอส ที ศูนย์ศูนย์สอง จี นะครับเดี๋ยวขอถอดแปะกันนะปึ๊บ มา นี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าหน้าตารูปร่างคล้ายๆกันหมดเลยกับตัวแม็กเดี่ยวตัวเมื่อกี้นะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตรงด้านหน้าของการใส่ลูกแม็กนั่นเองโดยตัวนี้ก็มันก็จะเป็นแม็กคู่เนาะที่เป็นรหัส สองศูนย์ หรือว่า หนึ่งศูนย์ ครับตามขนาดที่ไส้แม็กมันรองรับเลยอย่างตัวนี้ก็เป็น เอส ที ศูนย์ศูนย์สอง เนาะก็ใช้เป็นแม็กคู่นะครับแม็กคู่คืออะไรก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับอ่ะอันนี้คือหน้าตาของตัวแม็กคู่ที่เราเห็นกันนะครับตัวที่ผมให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นตัว เอส ที ศูนย์ศูนย์สอง จี นะครับก็จะเป็นแม็กคู่ขนาด สิบ มิลนะครับขนาด สิบ มิลคืออะไรครับก็คือความกว้างตรงนี้นะ นี่นะครับความกว้างของขานะครับก็คือสิบมิล แล้วก็ความยาวได้สูงสุดตั้งแต่สิบสามมิลถึงยี่สิบห้ามิลในส่วนของความยาวตรงนี้นะก็คือเวลาเราหาไส้ลูกแม็กนะครับรหัสมันก็จะเป็นลักษณะ หนึ่งศูนย์สองสอง เจ อะไรนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก เจ นะครับนี่คือรหัสของตัวลูกแม็กเนาะซึ่งถ้าเป็นแม็กเดี่ยวก็จะเป็นรหัสแบบ เอฟ สามสิบ เอฟ สี่สิบ เอฟ ห้าสิบ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งสองตัวเนี้ยศูนย์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์สองหน้าตาคล้ายๆกันเลยเหมือนกันเป๊ะนะครับนี่แต่ว่าต่างที่สเปคกันเองนะครับซึ่งถ้าตัวศูนย์ศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นขนาดสี่มิลนะ ก็คือจากตัวนี้เป็นสิบมิลแต่ตัวนี้ขนาดสี่มิลขนาดสี่มิลประมาณเท่าไหร่นะครับก็ประมาณเนี้ยให้ดูให้เทียบกันนะครับเห็นไหมอันนี้คือขนาด สิบมิลอันนี้คือสี่มิล อันนี้คือขนาดความต่างของตัวไส้แม็กนะครับก็จะเห็นได้ว่าต่างค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวไส้แม็กนะ ตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จี ตัวนี้รองรับได้ตั้งแต่ขนาด สิบสี่ มิลเนาะคูณ สิบสาม มิลถึง ยี่สิบห้า มิลครับความยาวเท่ากันเลยแต่ว่าต่างที่ความกว้างของตัวไส้แม็กแค่นั้นเองในเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ safety การใช้งานครับอย่างตัวเนี้ย จะไม่สามารถยิงออกได้เนาะก็คือมันต้องกดตรงนี้ก่อนใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับแล้วถึงจะทำงานได้ก็คือเวลาต้องการที่จะยิงก็ต้องจ้ำลงไปก่อนมันถึงจะยิงออกนะครับในเรื่องของตัวสวิตช์ก็มีเช่นกันครับ safety อย่างนี้มีเหมือนกันนะ ซึ่งตัวไส้แม็กเองนะครับตัวนี้จะไม่ได้ให้ฝาใส่เหมือนตัวลูก F มานะครับก็จะเป็นลักษณะปกติเลยตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวการตั้งลูกแม็กนะ อยากได้จมลึกจมน้อยประมาณไหนก็ตั้งเอาตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็มีเหมือนกันนะการใส่ลูกแม็กนะครับตัวนี้ก็ทั่วๆไปเลยก็คือ เวลาที่จะใส่ก็ปลดตรงนี้ได้เลยมันก็จะเด้งกลับนะครับแต่ว่าข้อดีของตัวแมคโครตัวนี้ของ MAKITA เขาให้มาเป็นตรงเนี้ยมันเป็นตัวพลาสติกนุ่มนะครับเพราะบางทีเราจะใส่ไส้แม็กก็คือเราจะใส่ลงไปแล้วก็ปิดกดอย่างนี้เนาะตรงเนี้ยบางทีมันเป็นแค่เหล็กเปล่าๆแล้วเจ็บมือเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เขาให้เป็นยางซับมาด้วยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับในจุดนี้ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นยางสีดำแบบนี้นะ ก็มีให้เหมือนกันทั้งคู่เลยในส่วนของจุกแดงตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวกันรอยนั่นเองนะครับก็มีมาให้เหมือนกันนะก็มีมาให้สองตัว ครับเป็นอะไหล่ตัวหนึ่งแบบนี้ครับตัวนี้ก็มีเช่นกันนะแต่ว่าไม่ได้ใส่เฉยๆในเรื่องของตัวขาเดี่ยวนะครับก็มีเหมือนกันนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแถมมาให้หรือเปล่านะครับซึ่งก็สวมมาตรงนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของตัวกันรอยนะครับ ในส่วนของตัว clip belt เองนะครับก็มีมาให้นะสามารถสลับใส่ได้สองด้านเหมือนตัวสว่านเลยนะครับแต่ปกติเราก็ไม่น่าจะแขวนกับ belt อยู่แล้วเนาะก็อาจจะเอาไว้แขวนกับที่อื่นนะครับซึ่งถ้าแขวนกับเอวนี้ น่าจะไม่ไหวนะกับน้ำหนักขนาดประมาณ สองถึงสาม กิโลก็หนักแต่การใช้งานจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ายิงไม้อ่อนไม้แข็งจะได้ประมาณไหนนะโอเคอันนี้ผมก็จะลองยิงกับไม้แต่ละแบบดูนะครับว่าความแรงมันได้ประมาณไหนผมก็มีเป็นไม้แดงเนาะ มายิงกันให้ชมนะครับซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้พาราไม้อัดและก็เป็นไม้พาเลตแบบนี้เดี๋ยวจะลองยิงใช้กับตัวแม็กเดียวก่อน ผมจะเริ่มกันที่ยิงเป็นไม้พาเลตซึ่งอันนี้เป็นไม้ที่เขาตีลังมาเนาะ ก็จะเห็นได้ว่ายิงได้นะจมได้สบายเลย ครับความเร็วการยิงนะดู ถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นพวกไร้สายเงี้ยมันจะเป็นระบบสปริงเนาะซึ่งมันอาจจะมีระยะเวลาในการที่มันหมุนเพื่อที่จะโหลดสปริงครับเพื่อที่ให้มันจะยิงหน้าต่อไปอ่ะมันก็จะเสียเวลาในช่วงนั้นไปด้วยนะครับแต่ว่า MAKITA ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับความเร็วการยิงนะ อ่ะโอเคอันนี้ผมก็จะลองยิงกับไม้อัดเนาะไม้อัดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับยิงได้สบายสบาย ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นไม้พาราประสานนะครับ ขนาดยี่สิบมิลเนาะ ยิงได้นะครับ ประมาณนี้ จมหัวจมนะ อยากได้จมอยากได้ลึกตื้นแค่ไหนก็ปรับเอานะอันนี้ผมก็จะลองปรับให้มันจมมากที่สุดดู เขาก็จะบอกว่าหมุนไปทางไหนได้อันนี้ก็น่าจะจมลึกสุดละ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แม้ว่า MAKITA เขาจะทำในเรื่องของช่วยลดแรงสะท้อนแล้วเนาะมันก็ยังมีแรงดีดกลับอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหมถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กดจริงมันก็อาจจะไม่จมมากนะครับแต่ถ้าเราตั้งใจกดแรง ก็จะจมทุกนัดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวางเฉยๆ ก็ยังจมอยู่นะบางทีมันก็ไม่จมนะครับ มานี้เห็นไหม โอเคนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองยิงกับไม้เนื้อแข็งดูนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นลูก F เป็น เอฟ สามสิบ นะครับซึ่งตัวนี้มันใส่ได้สูงสุดที่สี่สิบมิลเนาะก็คือ เอฟ สี่สิบ เอฟ สามสิบ ก็จะประมาณนี้แหละที่เราใช้กันบ่อย พอโหลดเข้าไปนะอย่างที่บอกนะครับเราสามารถมองเห็นตัวไส้แม็กด้านในได้นะ โอเคเดี๋ยวลองดูกับไม้เนื้อแข็งนะ นี่นะครับจมสบายๆเลย ประมาณนี้ นะครับ ความแรงเหลือๆครับสำหรับใช้งานเฟอร์งาน built-in ทั่วไปนะ โอเคเดี๋ยวผมลองใช้กับตัวแม็กคู่กันบ้างนะครับ ตัวแม็กคู่ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นตัวศูนย์ศูนย์สองนะซึ่งก็เป็นไซส์อ่าหนึ่งศูนย์สองสอง เจ ประมาณนี้นะครับซึ่งรหัสตัวแม็กนะอันนี้ผมใช้เป็นขนาด หนึ่งศูนย์สองสอง เจ เลย ก็คือเป็นขนาดความกว้างสิบมิลยาวยี่สิบสองครับ ใส่ลูกเข้าไปได้เลยปึ๊บ แบบนี้อย่างที่บอกครับตัวนี้เวลาเราใส่ลูกนะครับเขาจะมีตัวซับตรงนี้ ก็จะสบายมือหน่อยใส่ปุ๊บจะมีช่องนะครับสำหรับมองตัวไส้แม็กด้านในนะ เดี๋ยวลองยิงกับตัว ไม้เนื้อแข็งนะครับก่อนเลย ยังไม่ค่อยยังไม่จมนะถือว่าแบบ ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันเนียนมากไหมไม่นะครับมันก็ยังคงแบบดูดิมันไม่ได้เรียบไปกับตัวไม้ ครับสำหรับตัวไม้ไม่แข็งนะ ประมาณนี้ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ลองยิงนะ อ่ะมีเป็นบางนัดเห็นไหม บางนัดก็จมบางนัดก็ ไม่จม เดี๋ยวลองยิงรัวๆ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถามว่ามันแรงขนาดที่ยิงได้สบายไหมมันก็ยังนะครับเพราะมันยังมีบางตัวที่แบบเนี้ย มันยิงไม่จมนะครับ โอเคลองดูกับตัวไม้พาราประสานเนาะ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับตัวแม็กคู่ปกติเราก็จะยิงงานเฟอร์พวกงานหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งไม้ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนบ้างไม้เนื้อแข็งบ้าง ไม้อัดได้สบายนะ อันนี้ผมใช้เป็นลูกแม็กขนาดยาวด้วยแหละมันก็เลยอาจจะทำให้ แรงมันไม่พอเนาะเพราะว่ามันยาวไปนะครับก็สามยิงทะลุเลยดูดิ แบบเนี้ย ซึ่งถ้าเราใช้เป็นลูกสั้นกว่านี้ก็จมได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้ผมใช้เป็นขนาดยี่สิบสองมิลซึ่งก็ ยาวพอสมควร โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวไส้แม็กที่ เป็นขนาดสั้นลงบ้างนะครับก็จะเป็นไซส์ขนาดประมาณสิบสามมิลตัวนี้เป็นไซส์สิบสามมิลเนาะ ตัวนี้มันยี่สิบสองมิลนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงกับไม้เนื้อแข็งดูอีกทีหนึ่งก็จะเห็นได้ว่าตัวไซส์ยี่สิบสองมิลตรงเนี้ยมันจมไม่มากเนาะเดี๋ยวลองเปลี่ยนไส้ที่มันสั้นลงดู ครับก็ใช้รหัสเดิมครับเป็น สิบ เจ นะ พอสั้นลงก็สบาย วันนี้ อ่าสบายนะครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าตัวยาวเนาะ นะครับจมมิดเลย มานี้นะครับก็ถือว่าถ้ายิงแล้ว ตัวยาวไม่ได้นะครับก็แนะนำว่าเปลี่ยนตัวสั้นลงนะครับซึ่งจากที่เราลองแล้วตัว ตัวยี่สิบสองมิลตรงเนี้ยเห็นไหมยิงกับไม้เนื้อแข็งมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราลองดูตัว สิบ เจ กันบ้างนะครับก็คือเป็นไซส์ขนาดเล็กมา ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่เป็นตัวไส้แม็กขนาดยาวก่อนนะครับ ก็คือขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ เป็น สี่สองสอง เจ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใส่แล้วนะ ก็จะสังเกตได้ว่าด้านข้างตรงไส้แม็กตรงนี้ เขาจะมีในส่วนของช่องนะครับสำหรับเอาไว้มองตัวไส้แม็กด้านในด้วยนะ เอ๊ะก็ถือว่าเจ๋งดี อ่ะเดี๋ยวลองยิงตัว หนึ่งสองสอง กัน ว้าว ก็ยังพอจมอยู่นะ ได้อยู่ มานี้นะครับ แต่ก็จมไม่มากนะครับ เห็นไหม นี่ นี่ยิงกับไม้อัดเนาะ เดี๋ยวลองยิงกับตัวไม้พาราบ้างนะครับ พาราอยู่ประมาณนี้ เห็นไหม มันจะลงไม่สุดนะครับ ลองกับไม้เนื้อแข็งบ้าง โอ้ ยิ่งถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งคือเข้าได้แค่นิดเดียวเองนะครับ ยิงไม้เนื้อแข็งไม่ค่อยไหวนะ อาจจะต้องไซส์แบบสั้นๆเลยอะ โอเค ก็จะเป็นไซส์นี้ เป็นขนาด สิบ มิลเนาะ ถ้าเทียบกันนะครับ อันนี้หายไปครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นขนาด ยี่สิบสอง มิล อันนี้ สิบ มิล นะครับ เป็นรหัส สี่ เจ เหมือนกัน ก็จะมีเหมือนกัน ลองอยู่ โอเคนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลย เห็นไหม ปกติแม่คู่เราก็จะใช้พวกเย็บงานผ้างานหนังงานโซฟาอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตัวไส้แม็กบางทีเราไม่ได้ใส่ยาวขนาดนี้นะครับ ก็ใส่สั้นแค่เย็บผ้าบางๆได้ ประมาณนี้เลยนะครับ สิบ มิลนะครับ จมได้สบาย เดี๋ยวลองดูกับตัวไม้เนื้อแข็งบ้าง ไม้เนื้อแข็งได้นะครับ เห็นไหม สบายเลย จมมิดทุกดอกนะครับ ขนาดไซส์ สิบ มิลนะครับ แนะนำเลย ถ้ายิงไม้เนื้อแข็งนะ ถ้าเกินนั้นผมว่าน่าจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกับไม้พาเลทนะ พาเลทสบายเลยนะครับ ความเร็วการยิงก็อู้เร็วมากด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไม้คู่ครับ แรง แรงดีดมันน้อยมากนะครับ เห็นไหม ยิงได้แบบรัวๆเร็วๆเลยและตัว MAKITA เขาทั้งสามตัวเนี้ย มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือที่เขาให้มานะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูก็คือตัวนี้ เห็นเส้นตรงนี้ไหมฮะ เส้นตรงนี้มันจะยาวมาถึงจนถึงตัวกันรอยตรงนี้เลยก็คือมันเป็นศูนย์กลางของตัวลูกแม็กที่จะออกนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีทางด้านนี้เนาะเวลาเราเล็งก็จะช่วยได้ดีนะครับที่เราต้องการเล็งให้มันตรงฮะดูจากเส้นได้นะครับด้านข้างก็มีเหมือนกัน ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะอยู่ตรงที่ตัวยางกันรอยนะครับ แบบนี้เลยซึ่งตัว ลูก F นะครับก็มีเหมือนกัน เห็นไหมเส้นแนวตรงแบบนี้เลย ด้านข้างตรงนี้ต้องใส่ตัวกันรอยทีหนึ่งนะถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีให้ใส่เนาะอันนี้เราไม่ได้ใส่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปยิงกับตัว built-in ดูนะครับจะเป็นยังไงนี่นะครับอันนี้ผมก็จะลองยิงกันสักตัวสองตัวนะเป็น built-in งานจริงเลยนะครับผมจะลองใช้แม่คู่ยิงให้ดูก่อนนะครับว่ามันยิงได้ประมาณไหนเข้าหรือเปล่านะ สบายเลยจมลึกลงไปเลยนะ อันนี้เป็นตัวหนึ่งศูนย์นะครับ จมเลยนะ เดี๋ยวลองตัว ศูนย์สองนะ ศูนย์สองตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เห็นไหมฮะพอเราใช้งานลักษณะเนี้ยเส้นตรงนี้มีประโยชน์เราสามารถเล็งได้นะครับว่าตอนนี้เราจะเล็งได้อยากให้มันอยู่ประมาณตรงไหน โอเค ประมาณนี้นะครับก็จมไม่มากนะอาจจะต้องช่วยแรงกดนิดนึง นี่ คลิปนะครับประมาณนี้ตัวนี้เป็นขาเดี่ยวเนาะขาเดี่ยวก็ยิง ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะยิงกันให้ดู ว่ามันจะจมได้ประมาณนี้ ตัวนี้ผมใส่เป็นไส้ เอฟ สามสิบ นะครับ จมสบายนะครับ หัวกำลังจมแบบพอดีเลยไม่ไม่นูนออกนะ ประมาณนี้นะครับ และข้อดีของตัว F ตัวนี้ก็คือช่วงหัวตรงนี้ครับมันแคบนะ มีระยะอยู่แค่สี่มิลเท่านั้นครับเวลาเราเข้าในช่องแคบอะไรเงี้ย ยิงคิ้วยิงบัวอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้สบายเลย เนี่ย หัวมันเล็กนะครับเวลาเข้าร่องอะไรต่างๆประมาณนี้ฮะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวเครื่องยิงตะปูไร้สายของ MAKITA ขนาด สี่สิบ โวลต์ทั้ง สาม รุ่นจากที่เราได้ลองยิงกันให้ดู ก็จะเห็นได้ว่าตัวแม็กเดี่ยวนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะไม่ว่าจะยิงเร็วซึ่งในคลิปวิดีโอเราก็ใช้เป็นลูก เอฟ สามสิบ เนาะก็ยิงจมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนนะก็ถือว่าสบายเลยแต่พอมากับตัวแม่คู่เนาะก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราใช้ตัวขาที่มันยาวคือตัวลูกมันจะเป็นรหัส สี่ เจ กับ สิบ เจ ก็จะเห็นได้ว่าตัว เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับที่เป็นรหัส สี่ เจ เนาะเวลาเราใส่ลูกที่มันมีขนาดที่ยาวนะครับอย่างในคลิปก็ขนาด ยี่สิบสอง มิลก็จะเห็นได้ว่ายิงไม่จมนะแบบเหลือไปครึ่งอ่ะซึ่งก็แก้ปัญหาด้วยการใช้ลูกแม็กที่สั้นลงก็ถือว่าช่วยได้สบายในส่วนของตัว เอส ที ศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้รหัส สิบ เจ เนาะก็ถือว่ายังทำงานได้อยู่นะครับกับไม้เนื้อแข็งที่เราใช้ขนาด ยี่สิบสอง มิลนะแม้ว่าสเปคมันบอกว่ารองรับได้ถึง ยี่สิบห้า มิลเนาะแต่ถ้าเจอไม้เนื้อแข็งจริงๆก็อาจจะแบบไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะครับจากที่เราได้ลองยิงกันให้ดูเนาะแต่ถ้าไม้อ่อนไม้ทั่วไปก็ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งโดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ปกติเลยก็โดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากใครที่สนใจกำลังมองหาตัวเครื่องยิงไร้สายอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว safety ความปลอดภัยนะครับหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆมีให้ครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูลูกแม็กเนาะหรือว่าการตรวจจับลูกหมดอะไรอย่างเงี้ยครับตัว MAKITA เขาก็ใส่มาให้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันสำหรับใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังมองหาตัวเครื่องยิงไร้สายอยู่นะครับก็เพิ่มตัว MAKITA สี่สิบ โวลต์ทั้งสามรุ่นนี้เข้าไปด้วยแล้วก็เข้ามาลองหยิบลองจับลองใช้งานกันดูก่อนว่าจะตัดสินใจยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะซึ่งก็เข้ามาดูได้ที่ทั้ง iTOOLMART และก็โชว์รูมของ MAKITA เชียงใหม่ได้เลยใครที่มีความคิดเห็นนะครับหรือว่าอยากติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์บอกหรือว่าจะทักไลน์ไปก็ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ